การยืดผมแค่ครั้งเดียวอะทำให้ผมร่วงหมดหัวได้ วันที่3นี่คือหนักสุดนั่งอยู่เฉยแล้วแบบผมร่วงไหลลงมาเหมือนเราตัดผมเรากลับไปที่ร้านเขาก็ด่าเรากลับมาเป็นโรคหรือเปล่ามันน้อยใจอะค่ะแบบคือไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรจากเขาเลยตอนนั้นก็คือไปยืดผมแพ้น้ำยายืดผมประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็คือมันเริ่มมีอาการคันแล้วก็หลังจากที่คันเริ่มมีเส้นผมร่วงเต็มพื้นบ้านเลยตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งก็คือร่วงไปเกือบหมดหัวแล้วนั่งอยู่เฉยแล้วแบบผมร่วงแบบไหลลงมาเหมือนเราตัดผมคิดว่าการที่ไปโกนผมอ่ะมันจะเป็นการหยุดผมร่วงแต่มันไม่ใช่ค่ะพอเราโกนผมเสร็จเนาะเราก็ใช้มือลูบไปแล้วก็ที่มันเป็นตอที่เหลือนิดนึงอ่ะติดเต็มมือแบบนี้เลยคือหายไปหมดเลยหมดกำลังใจไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสุขภาพจิตเราอ่ะมันไปแล้วมันมีความรู้สึกคิดแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้เราเจ็บตัวเหมือนขับรถไปอย่างเงี้ยเราอยากขับรถขึ้นฟุตบาทหรืออยากขับไปชนอะไรคือให้เราเจ็บตัวค่ะเหมือนแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่อยากคุยกับใครเลยค่ะเหมือนคนไม่มีชีวิตอะค่ะแล้วก็เราก็จะแอบเป็นร้องไห้ในห้องน้ำทุกวันเลยจนคนที่บ้านต้องคอยเคาะประตูห้องน้ำอะค่ะเราไม่มีวิธีการรักษาแล้วเราก็เลยโพสต์ลงทางโซเชียลไปเขาก็แชร์กันออกไปจนเป็นข่าวแล้วก็มีหลายๆแบรนด์ที่ติดต่อเข้ามารวมทั้งแบรนด์ Havilah ด้วยค่ะเจ้าของแบรนด์นะคะบินไปที่ขอนแก่นเอาแชมพูไปให้ใช้ทำไมเขาถึงกล้ามาช่วยเราขนาดนี้แบรนด์นี้คือมาเองเลยพอกลับไปถึงบ้านตอนเย็นคือก็ใช้เลยนะพอใช้ไปสักประมาณเดือนเนี่ยมันจะมีตุ่มผดแล้วก็อาการคันหายไปแล้วก็จะมีตอขนอ่อนๆนะคะขึ้นมาเต็มหัวเลยแล้วก็แอบตกใจอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะขอแค่แบบมีตอผมหรือว่าขนขึ้นมาคือเห็นการเปลี่ยนแปลงดีไปเรื่อยๆอะปีหนึ่งอะก็คือไม่ได้ใส่วิกเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยค่ะเรายังจำคำที่คุณหมอบอกเราว่ามันต้องใช้เวลานานเกือบ10 ปีนะแต่อันนี้คือยังไม่ถึงปีเลยแล้วผมเราก็ยังเกิดแล้วอย่างเงี้ยคือเราใช้แล้วมันได้ผลจริงดีมากๆเลยดีจริงสำหรับคนที่ผมร่วงเหมือนเหมยนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องท้อหรือว่าไม่ต้องคิดมากอะไรเกี่ยวกับผมแล้วนะคะต้องลองมาใช้ Havilah ดูเพราะว่า Havilah น่ะคืนความมั่นใจให้กับคุณแน่นอนค่ะแล้วก็ได้ผมใหม่แน่นอนขึ้นใหม่ทั้งหัวเลยค่ะแล้วตอนนี้เส้นผมคือดีกว่าเมื่อก่อนมากผมหนากว่าค่ะแล้วก็เส้นผมสุขภาพดี
เวลา ผมจะอยู่เคียงข้างคุณลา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 